ถ้าเขาฟ้องอาจารย์จนไม่ได้บวช จะทำยังไงครับใครอ่ะใครฟ้องอาจารย์อะไรอีกอ่ะ ถ้าอาจารย์จะบวชยังไงก็อาจารย์ได้บวชอยู่แล้ว ถ้าเขาจะขวางใครก็ตามนะว่าจะไม่รู้นะว่าใครบ้างจะฟ้องร้องอาจารย์มันมีเต็มไปหมด ใครจะฟ้องก็ฟ้องไปเขาขวางธรรมอาจารย์ เขารับผลแค่นั้นเลย เขารู้อยู่แล้วว่าอาจารย์มีกำหนดเกณฑ์การบวชทุกอย่างทุกคนรู้อาจารย์ประกาศออกโซเชียลทุกคนรู้ไม่มีใครไม่รู้ว่าอาจารย์จะไปช่วงไหน เพราะฉะนั้นถ้าใครมีเจตจำนงเจตนาจะขวางอาจารย์ในการเข้าทางธรรมก็ให้เขารับวิบากของตัวเขาเองไป อาจารย์บอกให้ว่ากรรมมันหนักนะ ขวางคนบวชเนี่ยกรรมมันหนักมากแต่ถ้าจะทำอาจารย์ไม่ว่าก็รับผลของการกระทำไป ติดก็ติดไม่เป็นไรอาจารย์ไม่ซีเรียสเลยอาจารย์บวชตั้งแต่ในใจแล้วไม่ต้องไปรอบวชพระเหลืองอย่างเดียวก็ได้ อาจารย์ปฏิบัติตามธรรมของตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วดังนั้นจะตอนไหนก็ได้ไม่ใช่ปัญหา ปากแบบนี้จะไปบวชทำไมอ่ะหน้าอย่างมึงยังไปบวชได้เลยทำไมปากแบบกูจะไปบวชไม่ได้อ่ะ มันเป็นอะไรเหรอ อย่างน้อยกูก็ไม่ได้ทำใครตายนะอย่างน้อยกูก็ไม่เคยไปค่อนแขวะใครไปตามด่าใครจองร้านจองผลาญใครถึงในที่เขานะ ทำไมกูจะบวชไม่ได้ปากดีกว่านี้พระในวัดปากแซ่บกว่ากูเยอะแยะทำไมเขาบวชได้อ่ะ ต้องปากดีก่อนเหรอถึงบวชได้หรือยังไง การไปบวชเพื่อแก้ไขสันดานการกระทำของตัวเองจากเลวจากชั่วในความที่ไม่ดีไปเปลี่ยนตัวเองให้มันดีขึ้นไม่ใช่เหรอ หยาบคายบวชได้เหรอทำไมอ่ะโจรยังบวชได้เลยอ่ะทำไมจะบวชไม่ได้ แค่กูปากไม่ดีองคุลิมานฆ่าคนตายมาตั้ง999ศพยังบวชเป็นพระบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เลยอ่ะ คนที่จะบวชต้องเป็นคนดีเหรอคนชั่วบวชไม่ได้เหรอแล้วการบวชนั้นเป็นการบวชเพื่อขูดเกลากิเลสไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนคนเลวคนชั่วให้เป็นคนดีเปิดธรรมที่ถูกปิดให้เปิดคำของคว่ำให้หงายไม่ใช่เหรอ ฮะ มึงอย่าเอาศาสนาไปเป็นของมึงคนเดียวนะคิดว่ามึงจะต้องเป็นเจ้าของศาสนาจะต้องทำตามความพอใจของมึง คนจะบวชต้องเป็นไปตามความต้องการของมึงเท่านั้นการจะบวชต้องเป็นคนเรียบร้อยต้องพูดจาไพเราะเพราะพริ้งต้องอยู่ในเงื่อนไขที่มึงกำหนดกฎเกณฑ์คำถามคือมึงเป็นพระพุทธเจ้าเหรอมึงถึงมีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ว่าใครจะไปบวชก็ได้ไม่บวชก็ได้ตามความพอใจตามสันดานของมึงเองเหรอ ฮะ พระพุทธเจ้าเป็นผู้บัญญัติว่าใครควรแก่การบวชไม่ควรแก่การบวชพระพุทธเจ้าไม่เคยบัญญัติเรื่องดีเรื่องเลว กูถามว่าในอันตรายิกธรรมมีไหมล่ะที่เขาตั้งคำถามอ่ะ พูดจาหยาบคายไหม มีไหมล่ะ ถ้าไม่มีก็แปลว่ามึงบวชได้ไงมันมีไหมล่ะคำถาม มันมีสักคำหนึ่งไหม ปากพูดจาหยาบคายเปล่าหยาบครับหยาบบวชไม่ได้ห้ามบวชมีไหมล่ะ ก็มันไม่มีอ่ะแล้วทำไมถึงจะบวชไม่ได้อ่ะ มึงเอาสันดานตัวเองเป็นที่ตั้ง พวกชั่ว ตัวเองเสื่อมคนเดียวไม่พอยังจะพาให้คนอื่นเสื่อมทรามตามตัวเองไป ใช่จ้าอาจารย์กำลังเดินทางไปโรงแรมแอมบาสเดอร์ แล้วคนสอนธรรมต้องด่าตามสันดานมึงหรือใช่ ก็นี่มันเป็นสันดานกูมึงจะให้เป็นสันดานใครอ่ะ สันดานมึงก็สันดานมึงสันดานกูก็สันดานกูต่างคนต่างมีสันดานเป็นที่ตั้งของตัวเอง นี่คือวิธีการสอนกูนั่นคือวิธีการสอนมึงกูจะสอนด้วยวิธีนี้มึงก็สอนในวิธีของมึงไป ทำไมอ่ะ มันจะเป็นอะไรอ่ะ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่มึงพูดจาอะไร ปัญหามันอยู่ที่มึงสอนแล้วคนอื่นเข้าใจตามหลักธรรมได้ไหมจะมึงจะกูไม่ใช่ปัญหา จะด่าแรงแค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือมึงสามารถสอนธรรมะให้คนเข้าใจตามหลักคำสอนนั้นได้ไหม แล้วเมื่อเขาเข้าใจตามหลักคำสอนชีวิตเขาดีขึ้นกว่าเดิมด้วยการปฏิบัติตามหลักธรรมนี้ได้ไหมตัวนี้ต่างหากคือตัวสำคัญ มันไม่ได้เกี่ยวกับจะพูดมึงพูดกูพูดสันดานจะด่าทอต่อว่ารุนแรงแค่ไหน ไม่เกี่ยวเลยเกี่ยวกับมึงเข้าใจธรรมะนี้ไหม มึงสามารถนำธรรมนี้ไปปฏิบัติตามธรรมได้ไหม มึงสามารถฟังแล้วเอาประโยชน์จากการได้ยินได้ฟังนี้ไปกับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหม นี่ต่างหากคือตัวสำคัญมันไม่ได้เกี่ยวกับกูจะใช้คำพูดแบบไหน ถ้ามึงมีปัญญามากพอมึงจะไม่สนใจคำพูดว่ามึงว่ากูแต่มึงจะสนเนื้อหาที่กูกำลังสอนอยู่ว่าเนื้อหาที่พูดนี้คือเนื้อหาเป็นประโยชน์ต่อตัวมึงหรือเปล่า เป็นประโยชน์ต่อตัวเองที่จะนำไปปฏิบัติต่อไปได้ไหม นี่ต่างหากคือตัวสำคัญแต่ถ้ามึงปัญญาน้อย มึงก็จะจับจดอยู่แต่กูพูดจาหยาบคายพูดจามึงมึงกูกูพูดจาก็พูดจาด่าทอต่อว่า แช่งชากระดูกชาวบ้าน แต่มึงไม่ได้สนใจเนื้ออัดเนื้อความที่กูพูดนั่นหมายความว่ามึงย่อมขาดขาวเบาปัญญาไม่มีปัญญาในการพิจารณาใคร่ครวญตามได้กูก็ทำอะไรไม่ได้ มึงก็ย่อมไม่ได้ประโยชน์จากสิ่งนั้น พวกมึงก็เหมือนกันนะเวลาจะทำอะไรให้สนประโยชน์ตรงหน้า กูถามว่าถ้ามีคนเมาเดินมาสมมติกูถามมีคนเมาคนหนึ่งเดินมาแต่พูดดีมากเลยเฮ้ย การเมาเนี่ย มันเป็นความทุกข์นะ ชีวิตลำบากลำบนล่มจมล้มเหลวมึงดูกูเป็นตัวอย่างกูเนี่ยเมา มึงดูสภาพกูสิกูไม่มีสภาพชิ้นดีแล้ว หมดอะไรตายอยากมึงอย่าเอาเยี่ยงเอาอย่างกูนะ เพราะเป็นสันดานเลวสันดานชั่วที่กูเนี่ยกินเหล้าเมายามาตลอดชีวิต กูเลยมีชีวิตตกต่ำล้มเหลวยากจนแบบนี้ไงมึงอย่าเอากูเป็นตัวอย่างนะมึงว่าได้ประโยชน์ไหม ได้ประโยชน์เลยเห็นเลยว่าเออว่ะอีคนกินเหล้าสภาพเป็นแบบนี้และอีคนกินเหล้าก็ยังพูดเองด้วยตัวมันเองว่าอย่าไปกินแบบมันนะมันจะเป็นคนบ้าแบบนั้นนะจะเป็นคนไร้สาระเพ้อเจ้อแบบมันนะ จะเป็นคนล้มเหลวยากจนข้นแค้นแบบมันนะ มึงจะไม่ฟังมันหน่อยเหรอ ฟังได้ไหม ฟังได้เห็นไหม มันก็ฟังได้ทั้งนั้นใครก็ตามพูดมีประโยชน์มึงอย่าไปสนใจว่านั่นเป็นคนเมาหรือไม่เมาแต่หูมึงไปกระทบปุ๊บเฮ้ยมันพูดจริงว่ะมันพูดมีประโยชน์ว่ะมึงเอาประโยชน์ตรงนั้นจากสิ่งที่มันพูดเก็บมาใช้ในชีวิตประจำวันมึงเลยให้เกิดความระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ควรแก่การทำ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็ตามจะเคยล่มจมล้มเหลวหรือกำลังล้มเหลวอยู่แต่ถ้ามันพูดถูกต้องมันพูดมีสาระมึงเอาสาระนั้นน่ะมาใช้ในชีวิตประจำวันมึงเลยให้ตัวมึงเองปลอดภัย จากภัยเวรที่มันกำลังเผชิญ จะได้ไม่ต้องไปหาประสบการณ์อะไรมึงฟังประสบการณ์จากมันเพราะอีคนเมามันกำลังพูดว่ามันมีโทษมีภัยจากการดื่มเหล้าดื่มสุรายังไงมึงฟังมันเลยมึงจะได้ไม่ต้องไปเป็นแบบมัน ไม่ต้องไปเมาก่อนไม่ต้องไปล่มจมล้มเหลวก่อน ถึงจะค่อยมีประสบการณ์ไม่จำเป็น ดังนั้นมึงมามีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ อย่าไปสนใจใคร ใครจะพูดจะจาอะไรยังไงมึงฟังไว้มีประโยชน์ไหมถ้ามีประโยชน์มึงหยิบเอาประโยชน์นั้นมาใช้ ไม่มีประโยชน์เดินหลบไปแค่นั้นเองไม่ต้องไปตามด่าเขา มึงจะไปด่าทำไม ดังนั้นหน้าที่มึงคือพระพุทธเจ้าสอนกูปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าพวกมึงก็ต้องปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าว่าอะไร ใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่ถ้าฟังแล้วเกิดประโยชน์ หยิบฉวยเอาคำนั้นมาเป็นปัญหาเป็นประเด็นกับตนเองเลย เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเลยเอามาอยู่หรือรู้ตัวก็อยู่กับปัจจุบันขณะเลย เอามาเก็บไว้เป็นประเด็นสำคัญแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติตาม แต่อย่าไปสนใจที่ตัวผู้พูดให้สนใจอะไรเนื้อหา พระพุทธเจ้าจึงบอกไงใครก็ตามที่สนใจที่ตัวผู้พูดย่อมไม่ได้ประโยชน์จากผู้พูดนั้น แต่ใครก็ตามที่ไม่สนใจตัวผู้พูดแต่สนใจต่อเนื้อหาเนื้อความที่ผู้พูดนั้นเป็นผู้พูดย่อมได้ประโยชน์ ผู้ใดฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา เห็นหรือยัง ง่ายๆแค่นั้นเลย แต่สังคมทุกวันนี้มันมาสนใจแต่ตัวผู้พูด ห้ามพูดจาหยาบคายห้ามแสดงอากัปกิริยาอาการไม่เหมาะสมห้ามทำอันนั้นห้ามทำอันนี้ มึงดีแต่ห้ามอย่างเดียวมึงก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยแต่มึงเลิกห้ามแล้วมาตั้งใจฟังพิจารณาใคร่ครวญตามมึงย่อมได้ประโยชน์ มึงว่าคนห้ามกับคนตั้งใจฟังใครจะได้ประโยชน์กว่ากัน ไอ้คนหนึ่งกำลังพูดอีกคนหนึ่งก็ยืนห้ามมึงอย่าพูดแบบนี้นะมึงพูดแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้แต่อีกคนหนึ่งตั้งใจฟังอย่างดีเลย เขาจะพูดอะไรนั่งฟังพิจารณาใคร่ครวญตามอันนี้ใช่รับไว้อันนี้ไม่ใช่ตัดออกไอ้คนนี้สิฉลาดไอ้คนที่ดีแต่ห้ามคนอื่นดีแต่บอกคนอื่นอย่าทำอันนั้นอย่าทำอันนี้อย่าพูดแบบนั้นอย่าพูดแบบนี้ไอ้นี่สิโง่ คนห้ามคนอื่นแปลว่ามันไม่คิดจะฟังใครมันฟังแต่ตัวมันเองเพราะมันต้องให้คนอื่นเนี่ยพูดตามความพอใจของมันแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไร มันย่อมเสียประโยชน์มันย่อมไม่ได้ประโยชน์จากคนที่พูดนั้น แต่คนที่ตั้งใจฟังตั้งใจที่จะเงี่ยหูลงฟังเขาย่อมได้ประโยชน์จากการได้ยินได้ฟังนั้น ปัญญาย่อมเกิดไหวพริบปฏิภาณย่อมเกิดสติสัมปชัญญะย่อมเกิดปัญญาญาณย่อมเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงย่อมเกิดการกระทำที่เปลี่ยนแปลงไปในทางทุจริตเปลี่ยนไปในทางสุจริตย่อมเกิด เห็นไหมมันมีแต่ประโยชน์